เพื่อนๆอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ททีวีที่ ไม่ตอบสนอง หรือว่า เล่นไม่ได้บนสมาร์ททีวีนะครับ วันนี้ผมก็มี วิธีแก้ไขปัญหาเมื่อ แอปพลิเคชันไม่สามารถทำงานบนสมาร์ททีวี ของยี่ห้อ SAMSUNG มา ให้ ลองแก้ตามกันนะครับผม โดยวิธีแรกเนี่ยจะเป็น วิธีที่เรียกว่า Soft Reset ที วี นะครับ การ Soft Reset ที วี เป็นการ ปิดทีวีอย่างสมบูรณ์นะครับ และรีบูตเครื่องใหม่ ไม่ใช่ทำให้ ทีวีเข้าสู่โหมด standby นะครับ วิธีนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการใช้แอปหรือการรันแอปบน Smart ที วี เนี่ยมีสองการ Soft Reset วิธีของคุณด้วยกันนะครับผม โดย Soft Reset ที วี วิธีแรกคือ กดปุ่มเปิดปิด บนเครื่องรีโมทนะครับ บนรีโมทค้างไว้จนกระทั่งทีวีปิดและเปิดขึ้นครั้งหนึ่ง วิธีนี้จะใช้ เวลาประมาณ ห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับ วิธีนี้ถือว่าเร็วเลยทีเดียว ส่วน Soft Reset ที วี อีกวิธีหนึ่งคือการถอดปลั๊กทีวีออกจากเต้าเสียบไฟนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีด้วยกันนะครับ แล้วถึงจะนำปลั๊กไฟเนี่ยกลับไปเสียบที่เต้ารับอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธี Soft Reset ที วี มีสองวิธีด้วยกัน ส่วน วิธีที่สองนะครับ การตรวจหาซอฟต์แวร์อัปเดต การตรวจสอบหาซอฟต์แวร์อัปเดต จะช่วยให้แก้ไขจุดบกพร่องและปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยสำหรับอุปกรณ์ของทีวีสมาร์ททีวีของคุณคุณนะครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ทีวีให้ทันสมัยให้ได้รับซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ก็เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ ของตัวแอปเองหรือว่าโปรแกรมของ ซอฟต์แวร์ที่ติดมากับเครื่องสมาร์ททีวีเองนะครับ โดยการตรวจสอบหาซอฟต์แวร์อัปเดตเนี่ยก็มีอยู่ง่ายๆนะครับ สาม ขั้นตอนด้วยกันครับผม ขั้นตอนที่หนึ่ง กดไปที่ใช้รีโมทกดไปที่ ปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ไปทางการตั้งค่านะครับผม จากนั้น เลือกไปที่การสนับสนุนซอฟต์แวร์นะครับ เลือกไปที่ ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามเนี่ย ก็คือ คลิกอัปเดต ซอฟต์แวร์ตอนนี้เลยครับ เพื่อให้ สมาร์ททีวีของ คุณคุณท่านๆเนี่ยเริ่มตรวจสอบหาซอฟต์แวร์ อัปเดต แล้วก็ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ ก็จะช่วยให้ ทีวีเนี่ย อัปเดตโปรแกรมซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ ปิดและเปิดทีวีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการติดตั้ง อัปเดตซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์ ครับผม ส่วน อีกวิธีหนึ่งครับ วิธีการที่ว่าถ้าเราเจอปัญหา แอปพลิเคชันบน Smart ที วี เนี่ย รันไม่ได้บน Smart ที วี หรือว่า Error ไป หรือว่ามัน hang ไปนะครับ การติดตั้งแอปบนทีวีใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็นวิธี ที่เป็นตัวเลือกอีกวิธีหนึ่งครับ โดยกระบวนการนี้เนี่ยเป็นการลบ ข้อมูลเก่า ที่มีอยู่นะครับ หรือลบแอปที่มีปัญหานั้นออกไปก่อนนะครับ ขั้นตอนก็มีขั้นตอนที่หนึ่งครับ กดปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ไปที่ ปุ่มแอปพลิเคชันนะครับของ Smart ที วี นะครับ ขั้นตอนที่สองไปที่การตั้งค่านะครับ ขั้นตอนที่สาม ไปเลือกแอปพลิเคชันที่ว่ามีปัญหานะครับ โดยตัวอย่างนี้ผมก็จะ มีปัญหาแอปที่มีปัญหาของผมก็คือ Hotstar นะครับ หรือ Disney Hotstar นั่นเองครับ ชอบมีปัญหาบ่อย นะครับผม แล้วก็ คลิกขึ้นหรือคลิกลงนะครับ เลือกไปหาคำว่าลบแอปนะครับ หรือว่า delete แล้วก็กด delete ออกไปนะครับ ขั้นตอนที่ห้า หลังจากเรา ลบ แอปพลิเคชันที่มีปัญหาออกไปแล้วเนี่ย เราก็ เพิ่มแอปพลิเคชันเข้ามาใหม่นะครับ โดยย้อนกลับไป ในขั้นตอน ที่หนึ่งนะครับ ก็คือไปที่ Home แล้วไปที่แอปการตั้งค่านะครับ เลือก แอปพลิเคชัน หรือว่า search หา แอป ตัวใหม่มา แล้วก็ทำการ เลือกเข้าไปอยู่ที่หน้าเมนูหลักนะครับ ส่วนวิธีที่สี่นะครับ วิธีที่สี่นี้เป็นการ Reset Smart Hub บนทีวีนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะ ก็ จะเป็นการลบแอปพลิเคชันทั้งหมดที่มีอยู่ใน Smart ที วี ของคุณนะครับ ที่มีอยู่ ก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นการ รีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับ คือแอปที่ว่าใช้งานอยู่หรือว่าแอปที่มีปัญหาอยู่เนี่ยจะถูกลบออกหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่ามีข้อมูล ล็อกอินที่ทันสมัยสำหรับบัญชีทั้งหมดของคุณ นะครับ ก่อนที่คุณจะทำการรีเซ็ตนะครับ หรืออัปเดตข้อมูลหรือว่า User Password ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำขั้นตอนนี้นะครับ มีข้อ ทริคนิดนึงนะครับ ทริคนิดนึงของ Smart ที วี Samsung ก็คือรุ่นหลังจากปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรเลยขั้นตอนที่แตกต่างกัน นิดหนึ่งนะครับ รุ่น สองพันยี่สิบ เนี่ย จะไปที่การตั้งค่า การสนับสนุน และก็บริการดูแล แล้วก็เข้าไปที่การวินิจฉัยด้วยตนเอง แล้วก็ถึงจะไปหา Reset Smart Hub นะครับ ส่วนรุ่นก่อน ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ไปที่การตั้งค่านะครับ การสนับสนุน แล้วก็ต่อไปที่การวินิจฉัยด้วยตนเอง แล้วก็ Reset Smart Hub นะครับจะแตกต่างกันนิดเดียวครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Pop up ขึ้นมา ให้ใส่พินนะครับ พินที่ ค่าเริ่มต้นที่ออกมาจาก โรงงานนะครับ ก็จะเป็นเลขศูนย์สี่ตัวด้วยกันนะครับ เราก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปใหม่ นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็กดตกลงนะครับ ระบบก็จะ install หน้า setting ตั้งค่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะมี คลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำตามคลิปกันได้เลยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีที่กับผมได้นำเรียนมาเพื่อแก้ไข ให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันนะครับ แต่ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆที่ทำตามแล้วจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าติดปัญหาอะไรเนี่ย โน้ตเข้ามา คุยกันได้นะครับ และก็ยังมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือการเปลี่ยน location ของผู้ใช้งานนะครับ จะ จะเปลี่ยน location ไปที่ประเทศของ อินโดนีเซียนะครับ เพื่อ ลงแอปของ Hotstar นะครับ หรือแอปที่เอาไว้ดู Disney นั่นเองครับผม จะมีวิดีโอตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นวิธีที่ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ขอให้มี ความสุขและความเพลิดเพลินในการ รับชม หนังภาพยนตร์การ์ตูนบน Disney หรือ Hotstar กันนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ